สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Mitsubishi Lancer ท้ายเบ็นซ์ CK5 EVO4 ตัวนี้เป็นปี 1997 ครับ เครื่อง 1,800 cc 4G 93 แคมเดี่ยว เครื่องดี เกียร์ธรรมดา ความร้อนหายห่วง สีเต็มเพราะเพิ่งทำมาใหม่ สีเงาเงาทั้งคัน แอร์เย็นเพลงเพราะ ภายในสะอาด ล้อขอบ 17 Plus EVO4 ช่วงล่างดี สนใจดูรถได้ที่สมุทรสงครามนะครับ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปและตามรูปแล้วครับ